กระท่อม ของไอ้ปูน
เกี่ยวเหี้ย
เดี๋ยวดิทุกอย่างเกี่ยวกับไอ้ปูนมาแหละ
ทำเลือด
โอ้ยเหี้ย
กำลังจะปั่นเลยสัตว์
แป๊บหนึ่งแล้วทำไมมัน อืม
เฟรดดี้อีกแล้วเหรอ
เฟรดดี้ดีกูเอาตาดำมาด้วยกูจะจ้องมันให้ไอ้นี่เลยตัวระเบิดไปเลย
นี่แตก
เดี๋ยวกูจะวนบ้านเล็กจนมันขี้แตกเลย
มันเล็กไม่ไม่มีห้องวีนะ
กูจะกูจะจับกูยึดตูดให้บาดไปเลย อืมตัววาร์ปมาเลยนะแต่ตัวตัวแม่งกระพริบกระพริบมาเลย
โอ้โห
อ่ะเอ้ยอะไรวะ
โอ้โหโอ้โหโอ้โหแสดงพระอิทธิฤทธิ์เอ้าหายไปไหนแล้ว
ไม่ได้วะ
เมื่อกี้ทำไมมันแหลกๆวะ
เออโอ้โหโอ้โห
อ้าวเฮ้ย มาตีบลูทูธเพื่อนโดนได้ไงวะ
เฮ้ยเฮ้ย
แสดงอิทธิฤทธิ์
เฮ้ย
ให้พวกเราได้เห็น
ว้าย
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยออกออกออกไอ้สัตว์
แสดงอิทธิฤทธิ์
มันแฮกมันแฮกมันแฮกไอ้สัตว์
เฮ้ย
มันแฮกมันแฮกออกออกเร็วไอ้เหี้ยออก
แสดงอิทธิฤทธิ์
ออกเร็วออกกูออกแล้วไปแล้วไอ้เหี้ยเจอกัน
ไปด้วยไปด้วยอย่าหู
ไปแล้วครับ
ไอ้เหี้ย
แฮกแฮกไอ้สัตว์
พิมพ์ไหนดีแสดงอิทธิฤทธิ์เหรอไอ้สัตว์
มือสาธุเก้าเก้าแล้วรีบกดออกมาเลย
ไม่มีเพื่อนเวลหนึ่ง
กดออกกดออกแล้ว
อะไรมันน่ะ มันแฮกกันเนาะไม่ได้แหลกกันเนาะ
โอ้ไม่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 แหลกไอ้เหี้ยแฮกเลยสัตว์
ว่าแม่งตีแบงค์ไปเลย
แม่งแม่งไอ้สัตว์แม่งตีเพื่อนอยู่บ้านเล็กอะแต่ตัวแม่งไม่ได้อยู่บ้านเล็กอะ
เออไอ้เหี้ย
ผมไม่กินแรง
โคตรเหี้ยเลย
ไอ้สัตว์กลัวตาดำจ้องอยู่ไอ้เหี้ยแบบอะไอ้แบงก์ก็เหมือนกันไอ้สัตว์
เอ้า
แสดงว่า
เพื่อน
อิทธิฤทธิ์
จุดๆทำเหี้ยอะไรมึงไม่รู้มันแฮก
ไอ้เหี้ยโดนตีขนาดนั้น ไม่รู้อีกว่าแฮกบ้าแบบ
ไอ้เหี้ยเอ้ย
ตีข้ามเซิร์ฟเลยป่ะเนี่ยเหี้ย
สัตว์
ของจริง
เหี้ยเพื่อนเพื่อนไม่รู้จริงเหรอวะ
เนี่ยมันจุดๆเนี่ยไอ้สัตว์
ไอ้เหี้ยปะ เฮ้ย ไอ้สัตว์
มึงคิดว่ามันแบบอยู่ใกล้ตัวมึงเหรอไอ้สัตว์ข่วยได้มองหลังบ้างไหมเนี่ย
ไอ้เหี้ยกูแค่กูเอาตาดำจ้องมันอยู่ไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยแม่งแม่งลงอะไรวะใต้ไอ้ตอนที่มันอยู่บนเนินอะ
อืม
ที่มึงเห็นมันแหลกๆอะไม่ได้เหี้ยอะไรมันมุดดินไอ้สัตว์
อ๋อ
คือตอนแรกกูเห็นมันโดดลงมาแล้วเว้ยกูก็สงสัยเฮ้ยทำไมมันขึ้นไปได้อีกรอบนึงวะ เหี้ยเหี้ยเกิน
เจอแบบจ่าแจ้งก็วันนี้แหละ ตรงนี้ไปต่อฮอกไกโดยูนิเวอร์ซิตี้ดีกว่า
เออใช่ไหม
เว้ย
กูอุตส่าห์ไปเยือนมาแล้วไอ้เหี้ย
เฮ้ยล็อกเครื่อง
เฮ้ย อย่าบอกนะว่า
อุ้ยตาดำ โอนี้โอนี้
อุ้ยโอ้นี่กันเหรอมันอยู่ตรงไหนมันอยู่ตรงไหนวะ
โอนี้ อยู่ อยู่นี่อยู่ในบ้านลงมาแล้ว
เห็นแล้ว
ไหนไหนไหนมันอยู่ตรงไหนกูอยู่กลางบ้านกูอยู่ไอ้นี่เลยเนี่ยกลางแมป
เฮ้ยมันมาหากูอะเพราะกูตาดำจ้องมัน
โอ้ปั่นแล้วไอ้เหี้ย
เอ้ยมันมันไม่ไล่กูมันมันตรงไปแล้วตรงไปไหนก็ไม่รู้
ถอนโทเทมดีกว่า
มาเลยมามามาดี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 เน่ดีเน่
โอ้ยล็อกเครื่อง
ไอ้กูสาชี้หน้าใส่มึงไม่มาหากูมึงตาถ่วย
ตรงนี้ไม่ล็อกเครื่อง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย โอ้
เออ
ย
มาเลยปูนย่า โอ้ย โอ้ยโอ้ย มาเลย
โอ้ย
อย่า
ย่า
อย่าเฮีย
เฮ้ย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 จ๋า เฮ้ยไอ้เหี้ยกันหน้าต่างกูขอใช้ได้ไหมป้าเล็กอะ
โอเคโอเค
เฮ้ยอะไรอะไรอะไรเออ
มีกั้นหน้าต่างให้วะ
ลงไม่ทัน
เออด่านเฮียที่มันมีจุดจุดหนึ่งมันในนี่นะมันไอ้นี่ได้เคาน์เตอร์หน้าต่างไอ้กั้นหน้าต่างได้บ้านใหญ่
เฮ้ยทำไมมันใกล้จังเลย
โอ้ชิต
ความพิโรธของไอ้เหี้ยปูน เออ ทำไมไม่จับกูลงไปแขวนห้องวีวะ
แบงค์ ลงมาโดนดึงลิ้นเร็ว
ไม่ไม่ไม่มันต้องไม่ใช่วันนี้
อุ้ย ลงมาโดนโอ้ มันโกรธแล้วแหละ
แค่นี้ต้องชำระแค่นี้กูต้องรอด มาวะ
ไปไหนวะ
เออ เออ โอ้ยโดนได้ยังไงเอาไป
อ่าเดินเกตแล้วอืมลิ้นอร่อย
ไม่
ลิ้นอร่อย
เฮ้ยมันจะโมลี่ใครก่อนมันจะโมลี่ใครก่อนเออ
แล้วมึงก็แข่งกันลุกแล้วล่ะ
ไม่มี
อ่า
กูมีกูมี
อ่าลิ้นอร่อย
กูช่วยเอง
เสียงอะไรบ้าง
เอ้ยมันมามันมาแล้ว ชุบทำเหี้ย
อ้าวทำไมไม่โมลี่อ่ะโอ้
มันชอบมึงเปล่ามึงจับจ้วงไงมึงไปจับจ้วงมัน
เออพันหนึ่งไปดิมาดิมาดิ
กูช่วยต้าดีกว่าไอ้เหี้ย
เร็วรีบไปเลยเร็วรีบไปรีบไป
ขาเข้าไม้ไม่รู้ละ
กูเกลียดว่ะ
เดี๋ยวจะไม่ทันแล้วเนี่ยบ้านเล็ก
ไอ้เจี๊ยบ มันไม่สนมันไม่สนใจกูเลยว่ะ มันชอบมึงมากๆเลยว่ะ
ชอบ
คุยคุยคุยอ่ะอ่ะอ่ะ
เดินเดินแล้วเดินอ่าอุ้ย
อ่า
เฮ้ย
ถูก
บอกแล้วมันต้องไม่ใช่วันนี้
ตามขึ้นมาแล้วกูไปจ้องมัน
มาแล้ว มาแล้ว อ่า
อุ้ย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 เข่าแตกไง
เออ
เข่าแตก ไปไหนวะ อุ้ยมันไม่เฝ้าด้วย
อย่าอยู่กู
มันเป็นคนมันเป็น killer ที่ดีนะ good killer
กูเหี้ยเว้ย
good killer นะ good killer
กูไดโนเสาร์
กูเกลียดว่ะ
โอ้
กูดไอ้
ยต้นไม้บังโอ้แตก
กูดไอ้ปูน
กูแตก ทำไมมึงฆ่ากูเลยมึงฆ่ากูเลยไงโอ้ย
อ่ะอ่ะอ่ะ
โอ้ย
มึงแกล้งลูกกูใช่ไหม
เออแกกูเยอะ
กูไม่เคยแกล้งโอ้ยโอ้
อื
บอกแล้วมันต้องไม่ใช่วันนี้
มเออ
นี่กูเรียกอียูอีฮาโตโน่ที่ไหนกูเจอโอ้ดีทุกทีเลยไอ้เหี้ย
มันชอบมันบอกอร่อยอร่อย
ก็มันเป็นตัวที่ปูนชอบอ่ะ
เออทีเขาเมืองไอ้เหี้ย
อุ้ยมันมันดูดอีกแล้วดูดจุ๊บจุ๊บ เชี่ยมันโกรธแล้วแบงค์ต่อไปก็เป็นตามมึงแล้ว
ใครว่ามันต้องไม่ใช่วันนี้ อะไรอะไรมึงพูดไปไหนนี่แน่นี่แน่นี่แน่
ตามมึงแล้วแบงค์
มึงตายแน่ไอ้เหี้ย
เออ
โอ้ยไอ้เหี้ยตะบองฟาดตูดไอ้สัส
เอ้า แป๊บหนึ่ง
เออ
ทำทำไมไม่ไอ้นี่วะ
มันไม่ได้ชาร์จไง
มันมัน มันมีตีเล็กตีใหญ่
โอ้โอ้กูเพิ่งรู้เนี่ย
โอ้ย
อื
อย่
ม
โดนแล้วโดนแล้ว
า อย่า โอ้มา
เดินแล้วโดน
ทำไมทำไมโดนวะไอ้เหี้ย
อ้าวอ้าวอ้าว
ตายเหมือนกันนี้
โอ้โอ้โอ้ โอ้โอ้โอ้ตัวแตกตัวตัวตัวแตกเรียบร้อยแล้ว เออแต่ว่าตากูสินะ
การหน้าต่างการหน้าต่าง
นี่นี่ตรงตรงจุดนี้จุดเคาน์เตอร์กั้นหน้าต่าง
อย่าหู อืม ข้ามไม่เลิก
เฮ้ยมึงคือคนสุดท้ายแล้วมึงต้องโดน
โดนโอ้โหทำไมตีโดนเลยไอ้เหี้ยใช้บั๊กของเกมไม่เป็นประโยชน์ หมายถึงฟีเจอร์
มัน วิ่งเร็วจัง
อุ้ย
อุ้ยสวยงามอ้าว
ติด
โอ้ยโอ้ยติดไอ้เหี้ยตัวมึงอ้วนน่ะไอ้สัตว์
โดนบล็อก โอ้โหถ้าเปิดฝั่งนู้นสวยเลยนะสั่ง
นี่ต้องใช้ไม้แล้วหรือเปล่ามึงใจแข็งแข็งเอาไว้
แข็งเกินไปแล้ว
อุ้ยติดติดติดอะไรไม่รู้
ติดกูแตกจนถ้ากูแหก้
โอ ยเดินโคตรเร็วเลย
เจ็บ
<laughs> อ๋อยังไม่ได้แขวนดิ
ใช่ยังเลย
เออ
บาร์บีคิวเหรอตรงไปนู่นเลย
โอ้แม่งเอ้ย
แล้วทำไมเพื่อนเอาแต่ perk แบบนี้มาวะเนี่ย
เปิดทุเรศทุเรศทั้งนั้นเลยไอ้เหี้ย
มาแล้ว เพิร์ขยะเหรอ
อืม perk อะไร perk ตัวมันสอง perk อะ perk หน้าตาตกใจกับ perk ไอ้ perk ของอะไร
โอ้กูกูตายดีกว่าไอ้กูกูไปจับจ้วงดีกว่า
perk หากล่องแล้วก็ perk หาเพื่อน
โอ้ไปไปแล้วเพื่อน สบายมั้งไปไป
เรียบร้อย
กูเอากูเอา กล่องพยาบาลมายังไม่ได้ใช้เลย
อืม
เที่ยอะไรเนี่ย
ฮ่าฮ่า อ่า อ่า
perk ชื่อความเพ้อฝันเนี่ย
ไอ้ perk ของตัวใหม่ไอ้ตัว
อืม
โอลิเขียวเหรออ๋อ
ยอดเลย
อ๋อไม่นะ
โมลิแดงเหรอ
คู่ เขียว
เขียวเขียวเขียว
อ๋อเขียว
อีสานเขียว